สวัสดีครับ อันนี้ขึ้นรูปคลิปด้วยหนัง Bloodshot นะครับ หนังของพี่วินดีเซลของเรานี่เองนะครับ ก็ เพิ่งดูจบเมื่อกี้เองนะ ก็ดูในคอมพิวเตอร์แหละนะครับ สนุกดีนะครับ สนุกดีมากเลย นะครับ พี่เขา สำหรับแฟนคลับพี่เขาเนี่ยอย่าลืมดูให้ได้เลยนะ หนังสนุกมากนะครับ เนื้อเรื่องไม่ซับซ้อนอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าใครเป็นแฟนของ พี่วินดีเซลกับ พี่กายเพียสอ่ะโอ้โหนะ สนุกนะครับ มาดูได้ นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง เรื่อง covid-19 นี่แหละนะครับ หลังจากที่ วันที่ลงคลิปเนี่ยนะครับ อันนี้อัดอยู่ ริมระเบียงนะ จะมีเสียงลมเสียงนู่นนี่นั่นด้วย นะครับ หลังจากที่ ไวรัสของเรา <laughs> ได้ติด มีผู้ติดสะสมแล้ว100 กว่าคนนะ ทุกคนก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับ ดูแลตัวเองล้างมือ กินร้อนช้อนกลางล้างมือใช่ไหมนะครับ ต้องดูแลตัวเองนะ ภาพประกอบผมก็เป็นห้างเวสเกตนะครับ คนก็น้อยนะครับ คนคง สถานการณ์โควิดเนี่ยคง ค่อนข้างยาวนะ อยากให้ทุกคนเตรียมตัวกันไว้นะครับ ส่วนรถผมจะขายได้ไหมเหรอรถผมพอขายได้นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ขายดีเท่ากับสถานการณ์ปกติ แต่พอขายได้ เพราะว่า คนต้องใช้รถ ส่วนตัวกันเยอะนะครับ เพราะว่าไม่กล้าขึ้น รถ สาธารณะ รถไฟฟ้าอะไรนะ ครับ เมื่อเช้าก็ลองไป เช็คสต็อกสินค้าดูนะ จริงๆตามพวก ร้านค้า เซเว่นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอันนี้เป็นผมไปเดินสาขาใหม่แถวกาญจนาภิเษก อยู่ในปั๊มนะ สต็อกของยังเต็มร้านนะ ไม่ได้ขาดแคลนมาก นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะสต็อกของก็ ซื้อแต่พองามนะ ซื้อแต่พอสมควร ไม่ต้องถึงขนาดแบบ 10-20 โหลอะไรขนาดนั้นก็เอาสัก โหล2โหล นะครับ นะนี่นะมาม่ายังเหลือเยอะแยะเลยนะครับ ผมก็ซื้อไปเหมือนกันประมาณโหลครึ่งโหลโหลหนึ่งนะ ซื้อไป ไว้กินนะครับ <laughs> จะได้อินเทรนด์กับเขาบ้างนะเนี่ยน้ำเนิมก็มีนะเซเว่นนะครับ จะได้อินเทรนด์กับเขาบ้าง <laughs> เขาไปซื้อสต็อกของกันเราเอ้ยไปสต็อกบ้างไหม นะครับ อ่ะเอาวันนี้พูดถึงเนื้อหาหลักที่เราจะพูดวันนี้นะจะเป็น10อาชีพเสริมช่วง covid-19 เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ พฤติกรรมของทุกคนจะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ ก็จะมีอาชีพที่แบบ ฮอตฮิตขึ้นมา หลายอาชีพนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยค่อนข้างไม่อยากจะออกไปข้างนอกแล้ว นะ ก็ต้องมีเพราะฉะนั้นจะมีคนที่มีอาชีพเสริมขึ้นมา คอยบริการสิ่งต่างๆนะครับ เริ่มต้นเลยนะ10อาชีพก็มีขายของออนไลน์นะครับขายของออนไลน์นี่แน่นอนนะ คนชอบ มันก็คือมีผลมาสักพักแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีผลมาสักพักแล้วนะครับ ผมก็เป็นกึ่งๆออนไลน์นะเพราะว่ารถผมก็ถ่ายทุกซอกทุกมุมให้ลูกค้าดูนะ กึ่งๆออนไลน์แล้วนะครับ ผมก็พยายาม จะพัฒนาสื่อออนไลน์รถเนี่ยให้มันค่อนข้าง cover มากขึ้นนะครับแต่รถต้องสภาพดีด้วยนะ <laughs> มาทำไม่งั้นไม่ได้นะซื้อสินค้าที่จะขายออนไลน์ต้องสภาพดีนะครับคุณจะไปหลอกลวงไม่ได้นะต้องสภาพดีจริงอันนี้ ได้ยินเสียงเครื่องบินไหม <laughs> เครื่องบินผ่านดีละ อาชีพ2ไปกันเร็วๆนะอาชีพที่2เป็นรับส่งอาหารครับ อันนี้ก็สำคัญนะ พวก ร้านอาหารเนี่ยก็ต้องปรับตัวนะถ้าเกิดคุณทำเป็น ออนไลน์ออเดอร์ออนไลน์ได้นะคุณจะ ยอดขายจะดีเลยนะครับ อันดับ3เป็นหน้ากากอนามัยครับ ทำหน้ากากอนามัยขายนะตอนนี้หน้ากากอนามัยขาดแคลนมากเลยนะถ้าใครทำขายจะดีมากเลยนะครับ อาชีพที่4คือทำคลิปออนไลน์นะครับตอนนี้ คนเราไปดูหนังไปดู entertain อะไรข้างนอกไม่ได้แล้วใช่ไหมต้องดูแต่โทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ก็จะขายดี นะครับ คนก็จะดูแต่โทรศัพท์ดูแต่ หน้าจอที่บ้านโน้ตบุ๊กที่บ้านนะเพราะฉะนั้นคนทำคอนเทนต์ออนไลน์ก็จะ ดีนะ ของผมก็กึ่งๆ นะครับ อันดับ5เป็นรับจ้างทำความสะอาดนะครับอันนี้สำคัญเลยนะ เพราะว่าทำความสะอาดต้องทำกันมากขึ้นนะครับ ปกติทำกันเช้าเย็นอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ต้องทำเช้ากลางวันเย็น สายๆบ่ายๆต้องทำอะไรเงี้ยนะตามห้างนะครับต้องทำบ่อย นะครับ อาชีพที่6คือฝากซื้อของนะครับฝากซื้อของนี่คือบางทีเราออกไป ไม่กล้าออกไปไงขี้เกียจออกไปนะครับก็ต้องฝากซื้อ กับมอเตอร์ไซค์กับแล้วแต่ไลแมนนะครับ นะอันดับที่ 7 คือสอนพิเศษออนไลน์ตามบ้านนะ สอนพิเศษออนไลน์แล้วก็สอนตามบ้านนะครับ อันนี้ผมรวบเลยนะ อาชีพสอนพิเศษก็คือ สอนหลายอย่างนะภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นนะครับติวเตอร์นะครับ ก็สอนตามบ้านได้สอนออนไลน์ได้นะครับ อันที่ 8 คืองาน handmade นะครับ คืออยู่บ้านนะไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ทำงาน handmade ขึ้นมาขายออนไลน์ นะเหมือน2ต่อเลยนะครับ ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ อันดับที่ 9 คือนวดตามบ้านนะครับ เวลาที่เราอยู่บ้านเรา อาจจะออกไปไหนไม่สะดวกนะ อาจจะม่วงเมื่อยนะ ก็มีบริการนวดตามบ้านนะครับ แต่ก็จะราคาสูงนะ เพราะว่า มันก็ต้อง เดินทางมานะครับ อันดับ 10อันดับสุดท้ายคือทำเจลล้างมือนะครับ ใครมีความสามารถในการทำเจลล้างมือทำหน้ากากนะ รีบทำเลยนะครับ เพราะว่า ขาดแคลนมากนะ ผมก็ไม่มีใช้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้